มหากุศลอันแรงกล้า อธิษฐานขออโหสิกรรม บทสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน ยิ่งสวดยิ่งดีเห็นผลทันตา ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น ลองฟังดูก่อน แล้วมันจะช่วยคุณได้ ในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรอะไรที่ต้องการ มาจากที่ผลบุญที่ทำมานั้น ได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ไร้คนช่วยเหลือเหลียวมอง ไปทางไหนก็มืดมน เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งชีวิต ให้ตกต่ำเรื่อยๆ รวมถึงมีปัญหาความเดือดร้อน รู้สึกว่าจะมีเข้ามาอยู่บ่อยๆ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด โดนเอารัดเอาเปรียบ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ปัญหาเหล่านี้ในเรื่องของความเชื่อ อาจจะเป็นวิบากกรรม ที่เรานั้นเคยทำไว้แต่ชาติปางก่อนก็เป็นได้ ที่ส่งผลให้ชีวิตอุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น มีแต่ปัญหาต่างๆเข้ามารุมล้อม หากคุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็ต้องลองฟังกันดูก่อน ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า จากประสบการณ์ในการสวดบทสวดขอขมาเจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมา อโหสิกรรม ปกติคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะ กราบ3 ครั้ง แล้วนอนเลย หลังปีใหม่ได้หนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้ลองสวดบทขอขมาอโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรก ก็ไม่คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าเป็นบทที่น่าสวดดี แต่พอสวดหลายๆวันต่อเนื่องนั้น มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากสวดเสร็จ คืนนั้นฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูแดง มานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว พอเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกว่าอิ่มเอมใจแบบอธิบายไม่ถูกเลย คุยกับแม่แม่ก็ว่าคงเป็นเจ้ากรรมนายเวร เข้ามาอโหสิกรรมให้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็เลยขอให้ส่งบทสวดบทนั้นให้ พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆ บอกเธอว่าเขากำลังจะไปเกิด เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆ ก็เลยอยากจะแชร์บทสวดให้เพื่อนๆ เพื่อใครสนใจ อยากจะสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรม บทขออโหสิกรรมถอดถอนสาบาน กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัจจิจจะกัมมัง อสัญจิจจะกัมมัง ขะมันตุเม อโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตาม ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มารดาบิดาผู้มีพระคุณ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่าน ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดรับรู้ และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันและตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนขาดความพยาบาท และคำสาปแช่ง ในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น โดยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณ เพื่อน และบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย สุขทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไป โดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานังปัจจโยโหตุ เมื่อเวลาของบุญบาป ไม่มีใครสามารถห้ามปรามได้ เมื่อเวลาของมันมาถึง เมื่อหมดเวลาของบุญก็คือเวลาของกรรม มีเรื่องเล่า ของบุคคลหนึ่ง เมื่อสมัย50กว่าปีก่อน ในย่านพักอาศัยกลางเมือง ของมหานคร ณซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง มีตึกแถวปลูกติดกันประมาณ15ห้อง ห้องแรกสุดหัวซอย และห้องสุดท้าย ซึ่งตั้งอยู่ท้ายซอยเป็นตึกแถวแบบพิเศษ คือเป็นห้องใหญ่แบบ2ห้องติดกัน ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนจีน ก็อยู่กันมานานเป็นสิบสิบปี รู้จักกันหมด แค่เห็นหน้าก็รู้ว่าใครอยู่บ้านไหน ชาวบ้านอยู่กันอย่างเรียบง่าย จนกระทั่งตึกแถว2ห้องที่หัวซอย มีผู้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เป็นครอบครัวเศรษฐีพ่อค้า ความเดือดร้อน จึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อสมัย50ปีก่อน เป็นเรื่องธรรมดาของบ้านตึกแถว ที่ใช้ท่อระบายน้ำร่วมกัน ในซอยนี้ก็เช่นกัน น้ำก็จะทิ้ง จะไหลจากท้ายซอยไปหัวซอย แล้วไหลลงสู่ท่อระบายน้ำใหญ่ แต่เถ้าแก่เนี้ยผู้มาอยู่ใหม่ กลับกั้นท่อระบายน้ำ ไม่ให้น้ำไหลผ่านบ้านแก ทำให้บ้านทุกหลังมีน้ำทะลักเข้ามาในบ้าน เพราะทางน้ำถูกปิด ชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปต่อว่าแก แต่เถ้าแก่นี้แกก็กลับเฉยเมยและหน้าตาเฉย ว่าท่อระบายน้ำ อยู่ในบริเวณบ้านของแก แกจะทำอะไรก็ได้ และเถ้าแก่ซึ่งเป็นคนดี พยายามขอร้องภรรยาของแกแต่ก็ไม่เป็นผล ท้ายที่สุดอาแปะ ซึ่งเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างตึกแถวทั้งหมดในย่านนี้ และอาศัยอยู่ในตึกแถวห้องสุดท้ายที่ท้ายซอย จึงไปเจรจา แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายก็คลี่คลายจากการแก้ปัญหาของอาแปะ โดยแกได้ทำทางระบายน้ำใหม่ ให้ไหลจากหัวซอยไปท้ายซอย ผ่านบ้านของแกเอง ตั้งแต่นั้นแทบจะไม่มีใคร อยากคบค้าสมาคมกับเถ้าแก่เนี้ยอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เรื่องนี้ก็ถูกลืมกันไป และก็มีเรื่องใหม่เข้ามาแทนที่ นั่นก็คือเรื่องที่ชาวบ้านแถวนั้น โดนเถ้าแก่เนี้ยขโมยของ เพราะเวลาแกไปนั่งบ้านไหนล่ะก็ แกก็จะแอบจิบฉวยข้าวของของบ้านนั้นไปด้วย คนแรกที่โดนขโมย พอไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ ว่าเศรษฐีจะขโมยของบุคคลอื่น ต่อเมื่อต่างคนต่างเห็นข้าวของของตัวเอง ไปอยู่ที่บ้านของเฒ่าแก่นี้ รู้กันทั่วว่า ถ้าต้องคุยธุระ อย่าให้แกเข้าบ้านเป็นอันขาด นอกจากนี้แกก็ยังเป็นคนใจร้าย หมาแมวจรจัด อย่าได้คิดเดินเฉียดไปใกล้บ้านแก แกจะไล่ตีจนกระเจิง ตัวไหนที่แกเกลียดมากๆ ก็จะสั่งให้ลูกน้องจับไปปล่อยที่อื่น เคยมีแมวที่มีเจ้าของ โดนลูกน้องแกจับไปปล่อย โชคดีว่าแมวน้อย ฉลาดมาก จึงกลับมาบ้านเอง เป็นเวลากว่า10 ปี ที่เฒ่าแก่นี้ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เป็นคุณนายมาตลอด และที่แกโชคดีเช่นนี้ เพราะเฒ่าแก่แกเป็นคนขยันและซื่อสัตย์ ทำการค้าก็เจริญรุ่งเรือง พอถึงวัยเกษียณก็ให้ลูกชายมาบริหารงาน และแต่แล้ววันหนึ่ง เฒ่าแก่ก็นอนหลับไป และก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย แกจากไปอย่างคนมีบุญ สมกับความดีที่แกทำ แต่สำหรับเฒ่าแก่นี้หลังสามีตาย ก็เป็นเวลาของการเผชิญเวรกรรม เพราะไม่นานนัก ลูกชายของเฒ่าแก่ก็ถูกโกง เป็นหนี้เป็นสินมากมาย จึงพาครอบครัวหนีหนี้ไปอยู่ แต่กลับไม่ยอมพาเฒ่าแก่นี้ไปด้วย แถมบ้านที่อยู่ก็เซ้งไป ทำให้แกไม่มีบ้านที่จะอยู่ ต้องไปอาศัยอยู่กับลูกสาว ทำให้สิ้นสุดชีวิตคุณนายเพียงเท่านั้น จากนั้นไม่ถึงปีเฒ่าแก่นี้ก็ตายตามสามีไป ชาวบ้านต่างโจษจันกันว่า แกรับสภาพที่เปลี่ยนไปไม่ได้ จนตรอมใจตาย จากคนที่เคยมีความสุขสบายมาค่อนชีวิต กลับต้องมาเผชิญกับวิบากกรรมในยามชรา ทำให้เห็นว่า เวลาของบุญบาป ไม่มีใครสามารถห้ามปรามได้ เมื่อเวลาของมันมาถึง